สามวันเกิดใดครับที่ห้ามผอมกระหล่องตลอดชีวิตมิฉะนั้นดวงชะตาจะตกต่ำอย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับถ้าที่เกิดในวันเกิดสามวันเกิดนี้นะครับตามหลักวิชาโหราศาสตร์เขาบอกว่าห้ามเป็นคนผอมกระหล่องคือคำว่าผอมกระหล่องนั่นก็หมายความว่าผอมเกินไปผอมเห็นกระดูกผอมติดกระดูกอาจจะเป็นกระแสนิยมทางด้านรูปร่างของคนในยุคนี้ที่ยิ่งผอมยิ่งดีหน้าตอบนี่ยิ่งดีมากๆตอบเห็นกระดูกอย่างนี้ยิ่งดีแต่ถ้าท่านเกิดสามวันนี้ต้องบอกว่าตามหลักโหราศาสตร์ผอมอย่างนี้ไม่ดีครับอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเป็นวันเกิดใดบ้างก่อนอื่นเลยนะครับฝากกดถูกใจฝากกด subscribe และฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้kritconfirmด้วยนะครับกดหนึ่งแชร์ขอให้รวยครับกดสองแชร์ขอให้รวยมากกดสามแชร์ขอให้โคตรรวยนะครับแล้วก็มีโชคมีลาภในทุกๆวันจับเงินแสนเงินล้านนะครับสำหรับสามวันเกิดที่ห้ามผอมกระหล่องเด็ดขาดเลยมิฉะนั้นดวงจะตกชะตาจะอับต้องบอกเลยนะครับว่าตามหลักโหราศาสตร์จริงๆแล้วเนี่ยมันมีด้วยกันอยู่สี่วันซึ่งเป็นวันศุภเคราะห์ซึ่งตามหลักศุภเคราะห์เนี่ยเขาหมายความว่าถ้าท่านใดเกิดในวันศุภเคราะห์เนี่ยจะต้องเป็นคนรูปร่างอิ่มอวบนิดๆจะทำให้ดวงชะตาเฮงดวงชะตาดีเพราะเป็นดาวศุภเคราะห์ครับเพราะตัวแทนของดวงดาวนั้นส่วนใหญ่จะให้คุณในด้านของความเป็นเจ้าเนื้ออวบๆจึงจะถูกโฉลกตรงตามวันเกิดนะครับเอาล่ะวันแรกเลยนะครับท่านที่เกิดในวันจันทร์จริงๆแล้วท่านที่เกิดในวันจันทร์ตามหลักเขาบอกดาวจันทร์เนี่ยจะต้องเป็นแก้มเป็นพวงมีโหนกแก้มหน้าอิ่มเอิบเหมือนดวงจันทร์นะครับเพราะฉะนั้นครับคนที่มีรูปร่างอวบๆและเกิดวันจันทร์จะเฮงจะรวยแต่ถ้าผอมเนี่ยดวงจะตกถ้าผอมเมื่อไหร่จะมีเรื่องไม่ว่าจะเสียเงินหรือว่าถึงแม้จะสวยแต่ก็จะมีปัญหาเรื่องความรักตลอดครับเพราะฉะนั้นถ้าที่เกิดวันจันทร์ครับในชีวิตห้ามผอมกระหล่องเป็นอันขาดเลยนะครับต่อมาเลยครับคือวันพุธครับถ้าที่เกิดในวันพุธนี่ก็ถือว่าเป็นวันศุภเคราะห์เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นครับด้วยความที่เป็นวันธาตุน้ำด้วยต้องมีน้ำมีนวลอวบอิ่มจึงจะเฮงดวงชะตาจึงจะรวยห้ามผอมกระหล่องเด็ดขาดถ้าผอมกระหล่องแล้วจะจนจะอับโชคจะตกอับครับต่อมาเลยนะฮะคือท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับท่านที่เกิดในวันศุกร์ต้องเป็นวันที่แต่งตัวดีคือคนวันศุกร์เนี่ยต้องแต่งตัวให้ดีต้องดูมีน้ำมีนวลต้องดูสดใสถ้าผอมกระหล่องผอมแห้งแรงน้อยหน้าตอบหน้าโทรมดวงจะตกดวงจะอับโชคนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยตามตำราเขาว่าเป็นวันพฤหัสอีกหนึ่งวันนะครับแต่วันพฤหัสนั้นไม่ได้เชิงจะเป็นอวบเป็นอ้วนเพราะลักษณะโครงหน้าจะเป็นหน้าออกรูปไข่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจึงอนุมานได้ว่าหน้ารูปไข่ก็อาจจะเป็นคนผอมได้เช่นเดียวกันครับแต่คนวันพฤหัสเองอันนี้แถมให้นะครับถือว่าเป็นวันที่สี่นะครับอาจจะไม่เกี่ยวกันในคลิปนะฮะแต่เสริมให้คือวันพฤหัสนั้นก็ไม่ควรจะผอมมากครับควรจะมีเนื้อนิดๆแต่ไม่ควรอ้วนมากนี่คือวันพฤหัสบดีนะครับเพราะฉะนั้นครับสามวันเกิดที่ห้ามผอมกระหล่องถ้าผอมกระหล่องแล้วจะดวงตกดวงอับก็คือให้เกิดในวันจันทร์วันพุธและวันศุกร์ครับเอาล่ะครับวันนี้kritconfirmต้องลาไปก่อนแล้วนะครับอยากดูดวงkritconfirmโทรหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามศูนย์ครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ ก่อนจากกันนะครับ Kritconfirm มีสิ่งดีมามอบนะครับนี่คือนาฬิกา kritconfirm รุ่นเหนือดวงนะครับราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับด้านหน้านี่ครับจะมียันปากัวหรือกระจกแปดเหลี่ยมนะครับซึ่งเป็นกระจกที่เรียกได้ว่าคนจีนเชื่อในด้านการแก้สิ่งอัปมงคลแก้อาถรรพ์กันผีกันสิ่งอัปมงคลต่างๆได้เลยนะครับด้านหลังก็มียันมหาอุดสุดยอดดวงดีตามหลักโหราศาสตร์ครับและมีคาถาเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือเป็นคาถาเงินล้านด้วยนะและที่สำคัญครับท่านใดที่สั่งซื้อในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทตอนนี้เลยนะครับเอาไปเลยครับพระขุนแผนของหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะฮะปลุกเสกเดี่ยวสองวาระเลยนะครับมูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี่ให้ไปเลยนะครับสำหรับท่านที่สั่งซื้อนาฬิการุ่นพิเศษโคตรเศรษฐีนะครับในราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทรับไปสองอันมีหลวงพ่อปานรุ่นสองให้ด้วยเลยนะครับต้องบอกว่าท่านใดที่อยากจะหาของเสริมดวงในช่วงปีใหม่นะครับหรือนำไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือว่าจะมอบรางวัลให้กับตัวเองอย่าลืมนาฬิกา Kritconfirm Watch นะครับราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ